좋아한단 말도 사랑한단 말도 내 맘 보여주긴 부족해. 모르겠니? 내 거라는 말도 보고 싶단 말도 네가 해준다면 있잖아 나 이
สวัสดีค่ะ กลับมาพบแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วมี how to แต่งหน้า look นี้มาฝากกันค่ะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ดู how to ทำผม look นี้ไปแล้วก็มาดู how to แต่งหน้ากันนะคะ ก็ look นี้ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากเพื่อนๆนะคะ ในแฟนเพจนะคะ ก็สาวๆในแฟนเพจนั่นเอง ส่งรูปมาให้ดูว่าอยากดู how to look นี้นะคะ ก็ อาจจะไม่ค่อยเหมือนเนาะ เพราะว่าที่เขาส่งมาให้คือเป็นคนเกาหลีมั้ง หน้าแบบน่ารักมากนะคะ ก็ look ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เห็นไหม ตาสีดำ จมูกสันๆแบบนี้เลยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าเพราะว่าแก้วก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งยังไงเนาะ ก็เอาแค่คล้ายๆพอนะคะ แค่แบบ ดูแล้วมันก็เออคล้ายๆ look แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม คือจมูกเราก็ยาวไม่เท่ากันแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนมาก แต่ก็ตั้งใจทำให้สาวๆเต็มที่เลยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตาม Facebook Fanpage แก้วด้วยเนาะ เข้าไปแบบพูดคุยกันได้เนาะ เราสาวๆเหมือนกัน ก็มีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็เว็บ Blog ของแก้วด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท lifestylehattaya เจ็ดสิบ ดอท คอม นะคะ ก็เข้าไปติดตามอ่านรีวิวนู่นนี่นั่นได้นะคะ ก็วันนี้ก็ไปชม how to look นี้กันเลยค่ะ
Baby, I will be loving you.
ค่ะ ก็ look นี้แก้วจะเริ่มด้วยนะคะ ลง บี บี ของฮาดะลาโบนะคะ แต้ม ห้า จุดนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งผสมรองพื้นก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ค่ะ ก็เนื่องจาก look นี้นะคะ เราจะเน้นจมูกให้โด่งแล้วก็ชัดนะคะ ซึ่งแก้วไม่มีไฮไลท์ที่ชัดขนาดนั้น แก้วก็เลยใช้อายแชโดว์สีขาวมุกทาแทนค่ะ ก็จะเห็นสันชัดมากขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ แก้วก็จะวาดคิ้วนะคะ ให้ได้รูปค่ะ ทั้งสองข้างด้วยดินสอเขียนคิ้วของ Maybelline ค่ะ สีดำนะคะ จากนั้นแก้วก็จะตามด้วยมาสคาร่าปัดขนคิ้วสีทองค่ะ เพื่อปรับสีคิ้วให้ดูอ่อนลงค่ะ แล้วก็ใช้แปรงปัดจัดทรงคิ้วให้สวยได้รูปค่ะ แก้วก็จะลงอายแชโดว์นะคะ สีทองนะคะ ทั่วพับเปลือกตาทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเรามาเขียน Inner Liner กันค่ะ ก็ใช้นะคะ Intuit นะคะ กับแปรงนะคะ ก็ค่อยๆเขียนขอบตาด้านในนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้เต็มค่ะ แล้วเราก็จะวิ้งหางออกไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตาดูฟุ้งๆ และดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ
좋아한단 말도 사랑한단 말도 내 맘
ค่ะ ก็มากรีดตากันนะคะ ก็ look นี้นะคะ ในรูปนะคะ เขาจะเขียนตาแบบใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าแก้วก็จะไม่เขียนใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบใหญ่ก็เขียนใหญ่ก็ค่อยๆเพิ่มไปได้ค่ะ แก้วก็จะวาดนะคะ ข้างบนนะคะ ก็จะวาดให้ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ขอบตาด้านล่างนะคะ แก้วก็จะวาดหนึ่งในสองในสามของตานะคะ จากนั้นก็วิ้งหางออกไปให้ตรงค่ะ ก็จะไม่วิ้งขึ้นนะคะ เราจะวิ้งให้ตรงแบบตรงไปเลยนะคะค่ะ จากนั้นแก้วก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ สีดำนะคะ มาทานะคะ ทับอายไลเนอร์นะคะ ก็จะเป็นสโมกี้เบาๆนะคะ แบบว่าไม่หนักมาก แต่ก็หนักพอควรค่ะ ก็ค่อยๆทาตามเส้นขอบตานะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ
내 두 눈엔 너만 보여. 네가 멋져 보여. 좋아 보여.
จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ blending brush นะคะ เบนสีให้เข้ากันค่ะ ให้มันดูฟุ้งๆ ดูไม่หนักจนเกินไปนะคะ
그대뿐이라고 왜 난 아직도 이렇게 설레는데
จากนั้นนะคะ ก็ใช้ไฮไลท์สีขาวนะคะ ทาโหนกคิ้วทั้งสองข้างเลยค่ะ
Loving you.
ดัดขนตาแล้วปัดมัสคาร่ากันค่ะ
나의 everything.
ค่ะ แล้วก็จะมาติดขนตาปลอมกันนะคะ ขนตาปลอมแก้วใช้ของโมโม่นะคะ ก็ติดง่ายค่ะ แล้วก็ไม่แข็งนะคะ ก็ก้านนิ่มค่ะ แล้วก็ก็จะใช้กับกาวติดขนตาอันละยี่สิบบาทนะคะ ก็ค่อยๆวางไปตามแนวขนตานะคะ จากนั้นแก้วก็จะใช้หางของหวี ค่อยๆติดเข้าไปให้เข้ากับลูกตาเราค่ะ ก็ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ
네가 해준다면
จากนั้นเรามาเติมสีสันให้แก้มกันค่ะ แก้วก็จะใช้บลัชออนนะคะของเอลค่ะ สีชมพูนะคะ ก็ทาทั่วแก้มเลยนะคะ ถ้าแก้มใหญ่ก็เฉียงขึ้นไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใช้แปรงอันใหญ่นะคะ ปัดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ก็มาที่ปากกันนะคะ ก็ลิปแก้วใช้ของ L'Oreal นะคะ ทาข้างในด้านในขอบปากนะคะ ให้ทั่วนะคะ จากนั้นนะคะ แก้วก็จะตามด้วยลิปกลอสของบิซูบิซูนะคะ ทาทั่วปากเราเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จ look แบบนี้แล้วค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จ look นะคะ แต่งหน้าแบบสาวเกาหลีได้ไม่ยากเลยนะคะ ทำตามได้ง่ายมากๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็เข้ามาติดตามแก้วได้ในแฟนเพจนะคะ แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ของแก้วด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
주긴 부족해 모르겠니 내 거라는 말도 보고 싶단 말도 네가 해준다면 있잖아 나 이상해 사람들이 그러던데 이런 감정들은 그때뿐이라고 꽤 오랜 시간이 흘렀는데 왜 난 아직도 이렇게 설레는데 Why oh.